ขายบะต้องบะตื่นส้มเนี่ยเนี่ยถึงว่าแล้วอยู่วัดก็กินกับวัดกับวาสบายอกสบายใจซิกมาก็ต้องกล้าต้องขายหารายได้จะมาซิกเนอะก็โกเนี่ยกอบสีกากอบน่าจะมายุ่ง
นั่น
โอ้อย่างป้า
บเดี๋ยวนี้เป็นพ่อกาแหมหมอ
เออปีปอกล้าขายส้มสดสดใหม่ๆป้า
อ๋อ
ป้านี่นะเป็นคนแรก
อืม
มาก็ดีอะ
เป็นว่าบ่มีไผมา
เออขอแหกมานกำเนอะ
ป้าจะได้มาให้หมานเหรอกะ
โอ้
โอ้เฮาเฮาจะซื้อก็นั้นสดใหม่แต่กะนี่ออกฮาเบอร์นี่แฮะ
ไปออกแฮมได้สีมันอย่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันแบบได้แวกป้าถ้าแวกเนี่ยมันเริ่มมามานะมันแบบไข้เต่าใดมันเพื่อสุขภาพ
อ๋อ อ๋อ อันนี้ธรรมชาติเนาะ
ป้านี่มันมาหูเหลืองเมาอยู่กับศูนย์
นั้น จำละแฮะอันเนี้ยของสดในสวนน้ำใจกานั้น
โอ้สดกะอันนี้มันอันกระแทกกับอันนั้นนะ
อืม
ตะกร้าขนส่งมันรู้สรถยนต์มาอ่ะ
เออ โอ้อันนี้โอ้ย
ของอย่างเงี้ยมันมาใจหันในรู้
อืม
ก็ถ้านานหู้วัดตั้งในมันด่างมันตั้งมันบดีเป็นเมียงนางก็ไปเอามาจะได้
เอออัน
นั่นก็ป้าหันมาตั้งในอยู่ตั้งนอกพอตั้งในได้ปะ
เออบหัน
น่ากะ
อืมเออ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 อันป้าเอา
แต่กะ
อืม
ถ้าป้าเอาอี้นะ
อืม
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนางก็จะฮื้อหนึ่ง
อ๋อ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เออวันนี้
เอาถุงก่อน
โอ้นานยังมาใจดีวันเนี้ย
โอ้ไผ่จะมาใจดีหรือนานนี่มีละ
เอา เหลืองนี่นี่ที่มันสุกสุกอืมโหโหนานนานนานยังมาหลายแกเนาะ
อ่าเหลืองๆนี่เนาะ โอ้ก็ป้าเอาหนึ่งโลย่ะ
ไปใจไอ้เอาแก่นเดียว
ก็เพิ่งขายกำโลผมมาขายกำแกน
เอาหนึ่งแกน
โอ้ก็นึกว่าหนึ่งโลเพิ่งขายกำกิโล
โอ้ยนานก็ตั้งมันมีนี่ห้าบาท
ก็ห้าบาทเขาจะได้กระเปิกมันนะกะ
โอ้ก็กิโลซาวห้าอิ่มใจ
เออ
ก็เปิ้นป้าเอาห้าบาทนานก็ขี้ตามไปตามนั้นแหละ
ห้าบาท
อืม
สองขีดเกิมยี่
เออมัน
เอาของขีดอะกะ
จ้างไปตามนั้นนะกะ
ได้แกนเดียวอันเนอะป้าเอาไป
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
อุ้ยด้าถุงเอาถึงยังอะ
อ่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอย่า
ฮะ โอ้ป้าป้า
เอาแค่นี้ ละไปแล้วเด้อ
โอ้ ป้าเฮ้ยป้านี่ก็ได้จ้ะจึงมายุ่งยุ่งแตะเนี่ยดีนะอีกุ้งแบบมาคนนะถ้ามากันพร้อมกันนี่ถ้าจะยุ่งนะฮะเพราะเสี่ยงตื่นไปให้แก่นนะ
ป้อหนาน
ฮะ
อันแลโอ้ฝนตกซี่ๆขายอย่างนี้
ขายเฮ็ดหอบก้าตามึงมีมอนกับเมียบัตตีพอเนี่ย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 บล็อกปลาลัก
เออเป็นพ่อกาปากบ่ม่วนแตะ
เนี่ยฮะกูอู้ลิ้นยำเข้าปากแม่หน้ามาละ
บ่ม่วนว่า ลูกค้าหลอกป้อหนานอู้อย่างอัน
โอ้ข้ากระจ้างข้ากระจ้างจะได้ง้อ
อันนี้อันนี้
ปุยฝ้ายบะต้องบะตื่นโอ้
ว่าแพง ป้อหนานโลตัวไหน
โลสาวห้า
โลสองห้า
เออมูลด้วยการกูขายลดเป็นราคาพิเศษ
จิ้มได้ก่อ
สดๆจากสวนฮะ
มันต้องจิ้มกับของอย่างเงี้ย
กูก็ปุ๊ดตื่นกะ
ไปปุ๊ดไงวะ โอ้เปลือกมัน
อืม ฮะฮะพอตั้งนานฮะขาวโจโลฮะอันก็
ไปติดเปลือกไปหน่อยแต่ โอ้ส้มที่ไหนนี่ป้อหนาน
โอ้ ส้มกูปลูกว่าสี่ห้าปีแล้วการได้หน่วยปีนี้
ส้มหน้าฝนนี่มันเหมือนส้มหน้าหนาวเนาะ
กินเอาตีเอาหาปอหมดละฮะ มึงจะ
เอาลงป้อหนาน
เดี๋ยวก่อน เอาลง
อืม
ถ้าลงกูก็จะแถมอันนี้คือเกณฑ์เนี่ยกูใจดีจะจ่ายเนี่ย
อืมป้อหนาน ลำเหรอ
เอาละ
อืม
เอออีนะ กินของกูเป็นแกนปะ จะหักนี่จ้า
จิม จ้างลง
มันได้ไม่ได้มันเกิน มึงเอาหมดนี่บอกกู
มาได้ป้อหนานมันเกินงบก็ป้อหนานก็เอาออกแหละ
รำคาญขี้ขาด อ๋อ อีอ๋อง่ายดิ
ป้อหนานอันอย่าเอาออกอย่างอ้อนป้อหนานอย่ามาปากกว่านี้มาออกแกน
ก็มันเกินกับมึงบอกกูเอาออกกูขอออกให้ได้รู้ อุ้ยอีนี่ก็อย่างรำคาญปากนักปากหน่อยฮะมันยังเกินอยู่เนี่ยก็เนี่ย อย่า
ป้อหนาน
อย่า อย่าอย่าจับพอดีเหรอ
โห
อ๋อเอาไป
นะ
มาเรื่องมาก กี่น้ำกุ้งไปแกล้งก็ยำนับเด้อ
ก็แน่ตีเอาออกแกนเดียวมันก็จับกันละ
ก็ลูกแล้วรู้เนี่ยก็เดี๋ยวมึงก็ต้องได้เป็นการไปแก้แล้วกูแก้ให้เรียบร้อย
ขายครัวปักบ่หมดอ๋อสาวบาทเนี่ย
โอ้ฮะกูว่าโลเซาห้า
โอ้มาบิดเกิ่งบิดแสง
คนใดก็ได้นะคะบาทน่ะอย่าหมอ
เออ ของแถม
ปอปอบ่ฮู้ละเอาเมื่อกูสาวบาทน่ะกูพูดตื่นไปห้าบาทแถมห้าบาทเดี๋ยวเฮ้ยมาได้น่ะ
วันพุธเอามาเฮ้อ
มาขายบ่เคยยังรักเก็บเมื่อเมื่อเอาไปกินอีกไปแปลงน้ำส้มขั้นดีกว่า โอ้ยขายอย่างก็ได้อย่ามาฝืดปิ๊กไปเปลี่ยนตู้ให้ดีก้า เอา เมื่อเมื่อสตางค์มา ชุกชุก เมื่อดีกว่ารำคาญ